อะไรคือตัวชี้วัดว่าถึงพระรัตนตรัยเพราะหลายคนก็จะบอกว่าฉันถึงเต็มหัวอกหัวใจเลยแต่ว่าก็บนบานศาลกล่าวไหว้เทพเจ้าอะไรเต็มไปหมดอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์อะไรคือตัวชี้วัดคะพระอาจารย์
เมื่อพระรัตนตรัยถูกทำให้เข้าใจผิดพลาดว่าพระรัตนตรัยเป็นอย่างที่เราเคยยึดพึ่งยึดถือมาแต่ปางก่อนนั้นนั่นก็คือการยึดถือพระรัตนตรัยผิดการเข้าถึงรัตนตรัยในลักษณะแบบนั้นแม้จะสร้างความรู้สึกทางใจว่าเราได้ยึดพึ่งอย่างได้อย่างเต็มเหนี่ยวแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ใช่ตัวรัตนตรัยอยู่ดีเพราะไม่ใช่รัตนตรัยที่เป็นตัวรัตนตรัยโดยตัวของรัตนตรัยเอง พระรัตนตรัยที่เป็นตัวรัตนตรัยเองนั้นเป็นพระรัตนตรัยโดยหลักธรรมชาติเป็นพระรัตนตรัยที่มีอยู่แล้วคำว่าพุทธะเนี่ยมีอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าเพราะยุคสมัยที่ไม่มีพุทธเจ้าก็จะมีบุคคลที่เรียกว่าปัจเจกพุทธะมาค้นพบสภาพแห่งพุทธะนี้ธรรมะก็เป็นธรรมชาติที่ทรงอยู่มีอยู่ถ้าไม่มีธรรมะก็ไม่มีผู้ตรัสรู้ธรรมเพราะธรรมะนั้นมีอยู่การตรัสรู้ธรรมจึงมีคือเข้าไปรู้ธรรมน่ะมันจึงมี สังฆะก็คือบุคคลผู้รู้ตามหรือประพฤติตามในหลักธรรมนั้นการรู้ตามหรือประพฤติตามในหลักธรรมนั้นจนเกิดดวงตาเห็นธรรมเริ่มตั้งแต่มีบุญมีดวงตาเห็นธรรมเนี่ย หรือเริ่มตั้งแต่ประพฤติ ในพระรัตนตรัยอย่างถูกต้องได้เนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็น ผู้ประพฤติ ธรรมในด้านสังฆภาวะคือสงฆ์ สงฆ์นี่เป็นภาวะภาวะแห่งการประพฤติตามรู้ตาม นะบุคคลผู้เป็นสงฆ์ แต่ถ้าไม่ประพฤติตามก็ไม่ได้ชื่อว่าเป็นสงฆ์ การประพฤติตามธรรมะตามธรรมะคือตามความจริงนะตามความจริงคือต้องรู้ความจริงที่เราจะรู้ความจริงไม่ได้ถ้าไม่มี พุทธะ ทีนี้บุคคลที่ได้ค้นพบ ความเป็นพุทธะ แล้วภาวะแห่งพุทธะนั้นจะเชื่อมต่อกับจิตเป็นคุณสมบัติภายในตัวบุคคลคนนั้นคนคนนั้นจึงได้ชื่อว่าสัมมาสัมพุทธะและสัมมาสัมพุทธะที่เชื่อมต่อกับความรู้ตื่นเบิกบานนี้ได้ โดยเข้าใจสัจธรรมจากความเป็นพุทธะนั้น ก็นำสัจธรรมนั้นมาบอกสอนให้ มีคนรู้ตามการรู้ตาม ก็เกิดเป็นสังฆภาวะ สังฆภาวะก็เกิดความรู้ในธรรมะและก็เป็น ภาวะแห่งความรู้แจ้งในพุทธะด้วย บุคคลผู้รู้แจ้งก่อนได้ชื่อว่าสัมมาสัมพุทธะบุคคลผู้รู้แจ้งตามได้ชื่อว่าสาวกพุทธะ ฉะนั้นเราเรากล่าวคำว่ารัตนตรัยกล่าวอยู่ที่ธรรมชาติที่มีอยู่ก่อน หน้าที่จะมีพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำ เขาเรียกว่าพุทธภาวะ ธรรมภาวะสังฆภาวะ เมื่อ รัตนตรัยเป็นสิ่งสิ่งที่มีอยู่ก่อนเขาจึงใช้คำว่ารัตนะเป็นการสร้างคุณค่าหรือเป็นเครื่องสื่อถึงว่า ภาวะแห่งความรู้ตื่นเบิกบานเนี่ยมีคุณค่ามากกว่ารัตนะอื่นใดที่มีอยู่ในโลก ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือโลกอื่นหรือรัตนะใดอันประณีตในสวรรค์ทรัพย์เครื่องปลื้มใจและรัตนะอันนั้น ที่จะเสมอด้วยพุทธรัตนะไม่มี อันนี้คือสิ่งที่ กล่าวตามความเป็นจริง แม้ธรรมะเอง คำกล่าวสอนใดหลักธรรมใดข้อปฏิบัติใด ก็ไม่มีคุณค่าเท่ากับหลักธรรมที่เป็นอริยสัจธรรมที่เรียกว่าอริยสัจสี่คือธรรมะที่เป็นไปเพื่อความรู้แจ้งธรรมะเป็นไปเพื่อความ ตรัสรู้ธรรมเป็นไปเพื่อการดับกิเลสคืออริยสัจสี่ สังฆะก็ไม่มีใครเลิศไปกว่าสังฆะที่รู้แจ้งในอริยสัจสี่รู้แจ้งตามธรรมที่พุทธะได้บอกกล่าวไว้สามประการนี้จึงเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าในโลกนี้พุทธะผู้สิ้นกิเลสธรรมะเป็นธรรมที่ดับกิเลสสังฆะผู้เข้าไปถึงความดับกิเลสได้ ฉะนั้นสภาพที่ดับกิเลสได้ เราลองมาคิดดูว่ามนุษย์ทั้งหลายที่อยู่เต็มโลกเนี่ยมีกิเลสอยู่เต็มหัวใจแล้วมีมนุษย์ผู้บอกว่าตนเองสิ้นกิเลสได้ตามความเป็นจริงเนี่ยบุคคลผู้นั้นทรงคุณค่าขนาดไหนต่อการที่พวกเราจะได้เป็นผู้รู้และเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตามเพราะการสิ้นกิเลสจะนำมาซึ่งการดับทุกข์ทุกข์ให้กับตัวมนุษย์ได้และ ไม่มีมนุษย์หน้าไหนที่ต้องการความทุกข์ให้เกิดขึ้นกับชีวิตและเมื่อไม่ต้องการให้ความทุกข์เกิดขึ้นกับชีวิตนั้นนั่นแหละยิ่งจึงจะต้องอาศัยภาวะแห่งพุทธธรรมสังฆะนั้นมาเป็นเครื่องยึดพึ่งรองรับทางจิตใจเพื่อให้ความเป็นรัตนตรัยนำทางจิตใจเราเข้าไปสู่ความรู้แจ้ง ในสัจธรรม แล้วจิตเราจะได้รับการฝึกฝนและพัฒนาจากตัวรัตนตรัยนั้น สิ่งอื่นนอกจากความเป็นพุทธภาวะธรรมภาวะสังฆภาวะจะยังไม่สามารถที่จะฝึกฝนอบรมจิตใจหรือนำทางเราไปสู่ความรู้แจ้งได้นอกจากจะไม่นำเราไปสู่ความรู้แจ้งแล้วยังนำเราไปสู่ความผูกติดลุ่มหลงพัวพันเกาะติดและ ดึงเราไปสู่วงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดที่มีแต่ความทุกข์รอเราอยู่เบื้องหน้า ฉะนั้นจะยึดถือรัตนตรัยจงยึดถือให้ถูกต้อง แล้วการยึดถือรัตนตรัยนั้นจะต้องยึดถือทางใจเท่านั้นการยึดถือรัตนตรัยทางใจคือการระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยบทระลึกถึงพระรัตนตรัยที่ว่าพุทโธเมนาโถ พระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าวันนี้อาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระรัตนตรัยอุบัติขึ้นในโลกพระอาจารย์ก็จะขอยกเทิดทูนพระรัตนตรัย อย่างแรงกล้าด้วยความเคารพต่อองค์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่า เป็นรัตนะอันประณีตยิ่งกว่ารัตนตรัยใดในโลกมีรัตนะเดียวเท่านั้นคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะเรียกว่ารัตนตรัยเนี่ย ที่จะเป็นที่ยึดพึ่งแล้วปิดอบายภูมิให้กับบุคคลผู้ยึดพึ่งได้รัตนะนอกนี้แม้พึ่งพาไปเท่าไหร่ก็ยังไม่สามารถปิดอบายภูมิให้กับจิตใจเราได้ ฉะนั้นพระรัตนตรัยจึงเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่ามากต่อจิตใจของมนุษย์แล้วโดย